สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก มา เล่าให้พี่น้องฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง โรคกระแตเวียนนะครับ พี่น้องหลายๆท่าน ระยะนี้โทรมา สงสัย สอบถามกันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมวัวบางตัว ควายบางตัวเป็นโรคกระแตเวียน มีอาการ เดินเวียนข้างใดข้างหนึ่ง หรือมีอาการ คอหมุนคอควงนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ข้างคอกของซันดาฟาร์มแล้ว โรคเหล่านี้นะครับเกิดจาก พยาธินะครับ พี่น้องครับ ซันดาฟาร์มเคยพิสูจน์ซากนะครับ ของวัวที่เป็นกระแตเวียนแล้วเขาขายไปนะครับ ขายไป เป็นเนื้อ ปรากฏว่าซันดาฟาร์มก็ไปดูเวลาเขาชำแหละนะครับ มา พบเห็นมีพยาธิหัวหมุดนะครับ พยาธิหัวหมุดอยู่ในสมองของสัตว์เหล่านั้นนะครับ พยาธิหัวหมุดเนี่ย มันพัฒนาตัวมาจากพยาธิเส้นด้ายนะครับ พอมันแก่กล้าแล้วมันไปทั่วร่างกายสัตว์ พอมันขึ้นไปถึงสมองสัตว์ มันก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงเป็นกระแตเวียนนะครับ มันไปทำลายสมอง ของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็จะเดินหมุน นะครับนะหมุนซ้ายก็ไปซ้ายอย่างเดียวหมุนขวาก็ไปขวา การรักษาค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ ถ้าปล่อยให้เป็นถึงขนาดนั้น ถ้าพยาธิหัวหมุดเนี่ยเข้าไปถึงกล้ามเนื้อส่วนสะโพกนะครับ ก็จะไปฝังตัวอยู่ในกล้ามเนื้อเป็นรูปก้นหอยเลย จะเป็นตัวเหมือนเส้นด้ายนะครับ ตัวขาวๆ ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยครับเป็นอัมพาตลุกไม่ขึ้นนะมันจะฝังตัว มันสามารถเคลื่อนที่ได้ไปทั่วในร่างกายสัตว์นะครับ วิธีกำจัดมันก็คือถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะพี่น้องครับถ่ายพยาธิชุดใหญ่ จะช่วยได้นะครับ จะช่วยรักษาพยาธิพวกนี้ได้ ถ้าสัตว์เลี้ยงของพี่น้องถ่ายพยาธิชุดใหญ่ประจำ อาการพวกนี้ก็จะไม่มีนะไม่มีปรากฏให้เห็น ในร่างกายของสัตว์ของพี่น้องเลย ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับระยะนี้แล้วพยาธิชนิดนี้ โรคกระแตเวียนนี้นะครับไม่เป็นโรคติดต่อนะ แต่จะเป็น พี่น้องอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมในคอกเดียวกันมีตัวหนึ่งเป็นแล้วอีกตัวหนึ่งเป็น แล้วก็มีเป็นหลายๆตัวนั่นหมายถึงว่าเขา เป็นพยาธิชนิดเดียวกันนะครับ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อ เกิดจากเขาติดพยาธิชนิดเดียวกันแล้วทำให้ เป็น อาการเหมือนกันคล้ายกันนะครับพี่น้องนั่นเรียกว่าโรคกระแตเวียนนั่นเองโรคกระแตเวียนพี่น้องครับไม่มียาอื่นรักษานะครับนอกจากถ่ายพยาธิชุดใหญ่ป้องกันไว้นะครับไม่ให้ร่างกายสัตว์เป็นพยาธิถ้าพี่น้องทำพี่น้องก็จะไม่เสียหายไม่สูญเสียสัตว์เลี้ยงอันน่ารักของพี่น้องไป แต่ถ้าพี่น้องไม่ดูแลเรื่องพยาธินะครับ มีโอกาสสูญเสียสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้ให้คิดฝากไว้นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ข้างคอกของซันดาฟาร์มเอง ใช้ชีวิตการเลี้ยงสัตว์มาเนิ่นนานหลายปีพอสมควรเพราะฉะนั้นก็อยากจะนำมาให้พี่น้องเป็นอุทาหรณ์นะครับ เตือนสติให้พี่น้องได้คิดได้ปฏิบัติกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระก็ฝากพี่น้องช่วยดูแลช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อ ซันดาฟาร์ม มีคลิปต่อๆไปหรือว่ามีสาระดีๆต่อๆไปมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่ โทรศัพท์ของพี่น้องเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ